สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนและแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะแอดมินเอเป็นอย่างไรบ้างคะสถานการณ์ของ NBA ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เห็นว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศอเมริกาเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแต่ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของ NBA ก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยมีนักกีฬาที่ถอนตัวจากการแข่งขันครับล่าสุดก็คือโบเซฟโลชาครับปีกของ Houston Rockets ครับวัย 36 ปีซึ่งคนนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีรายงานสาเหตุที่ไม่เข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทีมจึงมีการเตรียมเซ็นเอาตัวลุคเอมบาอามูเจครับคนนี้เนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้เล่นทีม Houston Rockets อยู่แล้วในช่วงปี 2018 ที่ตอนนั้นเนี่ยทีมมีผลงานชนะระดับ 65 เกมเลยนะครับสำหรับคนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ารู้ระบบทีมเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเนี่ยครับดูทรงแล้วเนี่ยแม้ Rockets เนี่ยจะหาคนเข้ามาเสริมทีมแทนเซฟโรชาเนี่ยครับแต่ทีมเนี่ยก็น่าจะเน้นใช้งานเจฟกรีนครับกับเดมาเร่แคโรลมากขึ้นครับอันนี้นี่คือรายงานของนักกีฬาที่ประกาศถอนตัวล่าสุดนะครับแต่มันยังมีนักกีฬาบางส่วนครับที่ยังไม่ตัดสินใจครับอย่าง Bradley Beal เนี่ยล่าสุดเนี่ยผู้เล่นของ Washington Wizards เนี่ยครับตัวหลักเลยนะฮะเขายังออกมาบอกว่าเขายังตัดสินใจไม่ได้เลยครับว่าจะเล่นใน Disney World หรือเปล่าหรือว่าจะไม่เล่นดีอันนี้นี่ก็ต้องถือว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยทาง
ค่ะ
NBA เนี่ยเขาก็บอกว่าเส้นตายที่จะแจ้งทีมเนี่ยว่าจะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมเนี่ยคือวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ล่าสุดก็เลื่อนมาจนถึง 1 กรกฎาคมแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีแบบว่าเส้นตายจริงๆนะครับก็เหมือนกับเขาก็คงอารมณ์อร่วยจริงๆครับว่าจะให้นักกีฬาเนี่ยตัดสินใจแบบเอาให้ถึงที่สุดเลยเนี่ยฮะแต่สำหรับ Washington Wizards เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า Bradley Beal เนี่ยตัดสินใจว่าไม่ไปจริงๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
แย่เลยนะคะ
Washington Wizards เนี่ยไม่น่าไปแข่งแล้วฮะเพราะว่ามันเข้าไปนี่ก็คงไม่มีประโยชน์จริงครับเพราะว่าทีมเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มี Bradley Beal
ไม่ใช่แค่ที่ Washington Wizards ที่เดียวนะคะมิเน่ที่ LA Lakers ด้วยค่ะ Dwight Howard เนี่ยก็ยังไม่ตัดสินใจเลยค่ะว่าจะเอาอย่างไรดีจะไปหรือไม่ไปนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่แอตแลนตาค่ะแต่ในส่วนของ
ครับ อืม ครับ
Lakers เนี่ยก็หวังว่า Dwight จะตัดสินใจมาร่วมทีมนะคะและในจุดนี้ทีมก็ยังไม่คิดจะมองหาเซ็นใครเข้ามาเพิ่มแทนและความเคลื่อนไหวล่าสุดของ LA Lakers ค่ะที่ทุกๆคนสนใจนะคะในที่สุดก็เป็นทางการแล้วค่ะ jr Smith ค่ะเข้ามาเซ็นสัญญากับ
ใช่ครับ
LA Lakers เป็นที่เรียบร้อยมูลค่าสัญญาก็คือ 289,803 เหรียญหรือประมาณ 9.2 ล้านบาทกับการแข่งขันที่ Disney World ตามข่าวเนี่ยเขาจะมาในเสื้อแข่งหมายเลข 21 ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกเบอร์เดียเดี๋ยวรอตามข่าวกันอีกทีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเบอร์ 5 ที่ตัวเองใส่ตอนอยู่ที่ Cleveland Cavaliers มี rookie ในทีมค่ะที่ชื่อว่า Talen Horton Tucker ใส่อยู่นะคะแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะเล่นใน G League หากเขาจะใส่จริงๆก็ไม่น่ามีปัญหาคุยกันได้ค่ะส่วนหมายเลข 8 ที่ตัวเองเคยใส่ที่ New York Knicks นั้นก็ใช้ไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะ LA Lakers เนี่ยก็ได้ retire ให้โคบี ไบรอันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เราไปต่อกันที่รายงานของนักกีฬาที่มีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยทีม New Orleans Pelicans ครับมีรายงานเข้ามานะครับว่ามีนักกีฬาของทีมเนี่ยถึง 3 คนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะครับแต่เขาไม่ได้เปิดเผยรายชื่อนะครับหลายๆคนนี่ก็คาดเดาไปต่างๆนานาครับว่านักกีฬาที่ติดเนี่ยทั้ง 3 คนเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไซออนวิลเลียมสันครับอันนี้เนี่ยต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่า ทางทีมเนี่ยเขาไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อ แบบนี้เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็ไม่มีทางรู้จริงๆครับว่านักกีฬาคนไหนที่มีการติดเชื้อ แต่ตามข่าวเนี่ยนะครับทีมเนี่ยก็ได้ให้นักกีฬาเนี่ยได้แยกตัวไปกักตัวเองไปตรวจหาเชื้อโดยตลอดครับซึ่งตามที่ทาง NBA แจ้งเนี่ยนะครับต้องตรวจจนกว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นลบ และหลังจากนั้น 2 วันเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์กลับไปร่วมทีมได้นะครับ
ทีนี้เราไปพูดกันในส่วนของ Denver Nuggets กันบ้างนะคะ นอกจากนิโคลาโยคิชค่ะที่มีรายงานว่าติดเชื้อแล้ว และยังไม่ได้บินกลับมาร่วมทีมในตอนนี้ค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีรายชื่อทั้งหมด 35 คนนะคะ ที่ส่งแจ้งไปกับทาง NBA อันนี้รวมทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งนักกีฬา สตาฟทีม สตาฟโค้ชและเทรนเนอร์ เจ้าหน้าที่ทีมที่เกี่ยวข้องทุกคนที่จะไป Disney World จาก 35 คนเนี่ยก็มีการตรวจพบเชื้อโควิดอีก 2 คนค่ะ แต่ยังไม่เปิดเผยรายชื่อ ตอนนี้นะคะทางทีมเนี่ยก็ปิดศูนย์ฝึกซ้อมชั่วคราว แต่คาดว่าหลังจากรอผลตรวจของคนที่เหลือเรียบร้อยเนี่ยจะทำความสะอาดศูนย์ฝึกแล้วก็จะเปิดศูนย์ฝึกใหม่อีกครั้งค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไป Disney World ในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้
ในกรณีของ Denver Nuggets ที่ปิดศูนย์ฝึกของตัวเองเนี่ยครับอันนี้ก็คล้ายๆกับ Brooklyn Nets ครับหลังจากที่ทีมเนี่ยตรวจพบที่ว่า DeAndre Jordan เนี่ยกับ Spencer Dinwiddie เนี่ยนะครับที่เขามีการติดเชื้อไวรัสเนี่ยพอพบปุ๊บเนี่ยทีมเนี่ยก็ปิดไว้ก่อนเลยครับทำความสะอาดต่างๆเนี่ยตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทาง Brooklyn Nets เนี่ยก็ได้กลับมาเปิดศูนย์ฝึกให้นักกีฬาเนี่ยที่จะเข้าไปสู้ศึกใน Disney World เนี่ยกลับมาซ้อมแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไป แต่พอพูดถึงความพร้อมเนี่ยนะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับรายงานล่าสุดที่เข้ามาเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยทาง Philadelphia 76ers ครับโอ้โหกลายเป็นทีมที่แบบไม่มีรายงานการบาดเจ็บ ไม่มีนักกีฬาที่ปฏิเสธการเข้าร่วมการแข่งขันที่ Disney World ไม่มีนักกีฬาคนไหนครับที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อันนี้ครับต้องบอกว่า Sixers ในตอนนี้เนี่ยโอ้โหพร้อมจริงๆ ดีไม่ดีเนี่ยนะอาจจะกลายเป็นทีมที่แบบโอ้โหพุ่งพรวดเข้าไปชิงสายเลยก็ว่าได้ครับแฟนๆ Sixers เนี่ยมีลุ้นแล้วฮะตอนนี้
ทีนี้นะคะตุนอยากให้แอดมินเอเนี่ยมาพูดถึงสถานการณ์ภาพรวมของลีกในตอนนี้ค่ะที่หลายๆคนเนี่ยมีความกังวลค่ะว่าเอ๊ะสรุปว่าอย่างไรดีลีกจะไปกันได้หรอดูแล้วเนี่ยตัวเลขของคนติดเชื้อเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ คืออย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยนะครับ ทางประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยนะครับ ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย โอ้โห วันหนึ่งนี่ร่วม 50,000 แล้วเขาก็คาดการณ์ว่าในวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยอาจจะวันละแสนเลยก็ว่าได้เนี่ย รวมไปถึงรัฐฟลอริดาตอนนี้เนี่ยที่ตั้งของ Disney World เนี่ย ตอนนี้ตัวเลขก็พุ่งทะยานขึ้น แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ NBA เนี่ยเขาไม่ได้คาดการณ์เอาไว้ก่อนนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าทาง NBA โดย Adam Silver เนี่ยนะครับเขาคาดการณ์ไว้หมดแล้วว่ามันต้องรุนแรงขึ้น แต่เขาก็วางแผนไว้หมดแล้วครับไอ้คำที่ว่าเขาวางแผนกันไว้ก่อนเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ที่ลีกเนี่ยระงับการแข่งขันปุ๊บเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยก็ทำงานกันมาโดยตลอดนะครับวางแผนงานกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นมองหาดูที่ลาสเวกัสอย่างที่บอกครับว่าอาจจะเอาลาสเวกัสเนี่ยมาเป็นที่ปิดแล้วก็ทำการแข่งขัน และตอนหลังเนี่ยเขาก็มาเล็งไว้ที่ Disney World และสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเอาที่ Disney World ที่เพื่อนๆเนี่ยมักจะได้ยินคำว่า Bubble เนี่ยแหละครับไอ้คำนี้ที่เขาใช้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับการที่เขาต้องการสร้างโซนที่มันปลอดเชื้อครับแล้วก็สามารถควบคุมได้จริงๆครับอันนี้คือถึงเรียกว่า Bubble เนี่ยแหละครับและก็อย่างที่บอกเนี่ยนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยทาง NBA เนี่ยให้ส่งรายชื่อได้ไม่เกิน 37 คนครับอันนี้เนี่ย37 คนอันนี้เนี่ยคือรวมทั้งนักกีฬารวมทั้งผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งสตาฟโค้ชรวมทั้งแบบทุกคนที่จะเข้ามาใน Disney World เนี่ยแต่ละทีมเนี่ยไม่ให้เกิน 37 คน และการตรวจเชื้อที่บอกเนี่ยครับเขาเริ่มตรวจตั้งแต่ 23 24 มิถุนายนเลยครับตรวจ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 แล้วตรวจอีกตรวจจนแบบเอาให้ชัวร์ว่ามันไม่มีเนี่ยและพอบินข้ามมาที่ฟลอริดาข้ามมาที่ Disney World เนี่ยก็มีการทำการตรวจอีกนะฮะเอาเรียกพูดง่ายๆคือให้ชัวร์จริงๆเนี่ยและเขาถึงจะให้ 37 คนที่ว่าเนี่ยหรือไม่ถึงเนี่ยก็ตามเนี่ยเข้าสู่ใน Disney World ครับพอเข้าไปใน Disney World เนี่ยนะครับยังแบ่งความเข้มข้นในการเข้าถึงโซนนักกีฬาอีกนะครับไม่ใช่ว่าใครก็ได้เข้าไปมั่วซั่วหมดไม่ใช่นะครับพวกเจ้าหน้าที่พวกพนักงานทั่วไปเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงนักกีฬาได้เลยนะครับอันนี้คือตามข่าวเขาบอกมาอย่างนั้นและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทาง NBA เนี่ยนะครับเขาจ้างหน่วยรักษาความปลอดภัยระดับสูงเลยนะครับอันนี้คือแบบจริงจังเลยเป็นหน่วยงานพิเศษเลยมาตรวจตรามาลาดตระเวนไม่ให้ผู้ที่ไม่มีแสดงบัตรแสดงตนใดๆเนี่ยผ่านเข้าออกไปได้อย่างเด็ดขาดเลยครับอันนี้นี่คือแบบว่าเข้มงวดจริงๆฮะ
เท่าที่ตุนฟังและก็ได้ติดตามข่าวดูนะคะ
ครับ
ทาง NBA เนี่ยเรียกว่ามีมาตรการที่รัดกุมจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่คนไหนเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องออกจาก bubble นะคะ ก่อนที่จะกลับเข้า bubble เนี่ยก็ต้องมีการตรวจ แล้วก็ต้องมีการกักตัวให้แน่ใจจริงๆ
ใช่
ถึงจะกลับเข้าไปใน bubble ได้ค่ะ
ใช่ครับ และตามข่าวเนี่ยครับทาง NBA เนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่แบบจัดเตรียมงานในครั้งนี้เนี่ยที่ Disney World ในครั้งนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าทีมแพทย์ค่าตรวจต่างๆค่าที่พักค่าอาหารค่าเจ้าหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านเหรียญนะครับทิ้งไปเลยโยนไปเลยต้องดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยเนี่ยและถ้าเกิดแบบตามโปรแกรมเนี่ยนะครับจากวันแรกที่เริ่มทำการแข่งขันเนี่ยจากวันแรกเอาง่ายๆจากวันแรกที่เข้าไปอยู่ใน Disney World เลยเนี่ยจนสุดท้ายถึง NBA Finals จบเนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้แล้วนะครับว่าทาง NBA เนี่ยมีค่าใช้จ่ายในจุดนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 150 ล้านเหรียญครับหรือว่า 4,800 ล้านบาทเนี่ยนะครับโอ้โหเรียกว่ามันมหาศาลจริงครับในจุดนี้เนี่ยดังนั้นถึงบอกว่าเขาไม่ได้แบบอุปโลกขึ้นมานะครับว่าจะอยู่ดีจะมาจัดการแข่งขันแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
คือส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับไม่ได้ติดตามกีฬาอื่นมากมายครับไม่รู้เลยครับว่ากีฬาอื่นเป็นยังไงแต่ส่วนตัวก็เชื่อว่าไอ้แนวคิดแบบนี้เนี่ยถือว่ามันปลอดภัยในระดับหนึ่งครับแน่นอนว่าโอเคมันไม่มีอะไรที่มันปลอดภัยแน่นอนชัดเจนครับแต่เขาวางแผนกันไว้จริงๆครับวางแผนการทำงานอย่างนี้รักษาความปลอดภัยอย่างนี้ทีมแพทย์แบบนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาถึงกล้าประกาศโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ในฤดูกาลเนี่ยครับอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับเขาถึงกล้าครับเพราะว่าเขาเดินหน้ามาถึงขนาดนี้แล้วเขาก็มั่นใจครับว่าระบบที่เขาวางเอาไว้เนี่ยมันมีทางเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าต่อครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ Adam Silver ค่ะ commissioner ของ NBA ค่ะเขาก็ได้ออกมาประกาศแล้วค่ะ ว่ามันไม่มีความชัวร์ 100%ค่ะ แต่เขาก็จะพยายามเต็มที่และเดินหน้าอย่างเต็มที่
ใช่ฮะ
ซึ่งหากในที่สุดแล้วเนี่ยมันมีการติดเชื้อที่ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆใน bubble หรือใน Disney World เนี่ยก็อาจจะต้องระงับการแข่งขันอีกครั้ง หรืออาจจะต้องยกเลิกฤดูกาลเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าสำหรับโควิด -19 นะคะไวรัสตัวนี้อย่างที่ทุกคนทราบจริงๆค่ะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะ แต่มาถึงจุดนี้นะคะ ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่า NBA เนี่ยนำโดย Adam Silver Commissioner ของ NBA เนี่ยเขาก็ได้ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะคะพวกเราก็ได้แต่ภาวนานะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หวังว่าจะไม่มีการติดเชื้ออย่างรุนแรงจนลีกเนี่ยจะต้องระงับการแข่งขันนะคะ
อืม
พวกเราจะได้รับชมกีฬาที่พวกเรารักค่ะ และนี่นะคะคืออัปเดตของ NBA ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้มข้นและก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ พวกเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบต่อไปค่ะ ท้ายสุดนี้ชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์และเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวของ NBA อย่าลืมกด subscribe ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้ด้วยค่ะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ